นี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ทุกท่านที่มารับชมคลิปนะครับ นี้ช่องขุนดากเครื่องราง Channel นะครับ พามาชมไอ้งั่งนะครับผม ไอ้งั่งยุคโบราณนะครับผม เป็นไอ้งั่งฐานดินนะครับ หลายคนก็ยังสงสัยนะครับ งั่งมันต้องตาแดงนะครับ แต่นี่คือสภาพไอ้งั่งพวกนี้คือฐานดินนะครับ เป็นยุคต้นๆ นะครับผม ถ้ายุคกลางๆ หรือยุค 100 ปีนะครับ จะเป็นพวกตาแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นไอ้งั่งที่ผมยังมีอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ตั้งไว้บนหิ้งนะครับผม นี่ครับ หลายคนสงสัยนะครับ งั่งมันดียังไงนะครับผม ดียังไง มันไม่ดียังไงนะครับผม ส่วนตัวที่ผมใช้นะครับ เนี่ยครับ ข้อดีของมันก็พวกเสน่ห์นะครับผม ช่วยป้องกันแคล้วคลาดนะครับ ป้องกันสิ่งต่างๆ นะครับ ที่เราไม่คาดคิดนะครับ เป็นเครื่องรางยึดเหนี่ยวจิตใจประเภทหนึ่งนะครับ ให้คุณทางด้านเสน่ห์แคล้วคลาดนะครับผม ถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยโบราณนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกเสือ หรือพวกโจรที่ชอบปล้นวัวปล้นควายอะไรประมาณนี้นะครับ จะชอบใช้นะครับ หรือพวกนายฮ้อยนะครับ คนโบราณนะครับ ผมจะชอบแขวนไอ้งั่งนะครับ เพราะเชื่อว่ามันช่วยทางด้านป้องกันคุณไสยนะครับ ป้องกันคุณไสยแล้วก็เป็นทั้งแก้คุณไสยนะครับ แก้อาถรรพ์ ป้องกันได้ทั้งภูตผีปีศาจนะครับผม อย่างเช่นประวัติที่มานะครับ บางอันนะครับ จะเป็นพระธุดงค์นะครับ พระครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยใช้นะครับ ใช้พวกไอ้งั่งนะครับ เพื่อออกธุดงค์นะครับ ธุดงค์แล้วก็นะครับ ป้องกันพวกภูมิเจ้าที่ภูตผีปีศาจนะครับผม สามารถป้องกันได้นะครับ ก็มีเคล็ดนะครับ มีเคล็ดก็ไม่สามารถจะเล่าได้นะครับผม เคล็ดต่างๆ ในการใช้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นไอ้งั่งนะครับ พญางั่งโล้นนิ้วกระดกนะครับผม เนื้อสำริดขันลงหินนะครับผม ที่ผมก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับ แล้วก็มีนี่จะเป็นพิมพ์ที่พิมพ์งั่งสะบัดหน้านะครับผม นี่ครับ เป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับ เหมือนพระพุทธรูปนะครับ แต่น่าจะเอียงๆ นะครับ ถ้าเป็นพระเขาจะไม่ทำให้สรีระเอียงนะครับผม สรีระ 32 ประการของพระพุทธเจ้านะครับ เราก็หาอ่านดูได้นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นพระเขาจะไม่ทำให้สรีระเอียงนะครับ หรือคอเอียงปากเบี้ยวนะครับ อย่างนี้เป็นเป๋อนะครับ ไอ้เป๋อหรือไอ้งั่ง นี่ไอ้งั่งพิมพ์ คล้ายๆกับมนุษย์นะครับผม นี่ยุคโบราณเนื้อสำริดทองดอกบวบนะครับ สององค์นี้ แล้วก็ข้างบนก็เป็นไอ้งั่งโล้นนะครับ โล้นนิ้วกระดกนะครับ เนื้อนะครับ เป็นเนื้อผิวประหลอดนะครับผมนะครับ ในการที่มีเนื้อผิวประหลอดจะให้อิทธิคุณหลายด้านนะครับผม ทั้งเสน่ห์เมตตานะครับ ค้าขายหรือพวกแคล้วคลาดคงกระพันนะครับผม สมัยก่อนก็จะชอบใช้นะครับ อะงั่งองค์ไหนที่มีประหลอดเยอะๆนะครับ จะมีอิทธิฤทธิ์มากนะครับผม นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ครับ นี่ก็น่าจะ ถ้าเรียกสมัยนี้จะเรียกพระชัยนะครับ องค์ดำๆนะครับ นี่ครับ นี่ แต่ถ้าถามคนรุ่นก่อนนะครับ พวกรุ่นปู่รุ่นตานะครับ เขาก็เรียกไอ้งั่งเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเป็นพระชัยพระอะไรนะครับ คงไม่มีลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นิ้วมือนะครับ นิ้วมือ ดูนิ้วมือได้นะครับผม มีแค่ 3 นิ้วนะครับ นี่ครับ ประสานกันอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ ถ้าเป็นพระคงทำให้สวยงามกว่านี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ หลายคนก็สงสัยนะครับ ผู้หญิงใช้ได้ไหม ผู้ชายใช้ได้ไหม หรือเพศที่สองที่สามใช้ได้ไหมนะครับ สามารถใช้ได้ทุกเพศนะครับผม ไอ้งั่ง เพราะเป็นพวกเสน่ห์เมตตานะครับ เนี่ย ให้ดึงดูดผู้คนอยู่แล้วนะครับ ยิ่งค้าขายยิ่งดีนะครับ ถ้าบูชาดีๆหน่อยนะครับผม นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ ในส่วนที่ผมยังมีอยู่นะครับ ครับ ยังไม่มีคนมาขอบูชาไปนะครับ ส่วนมากก็จะมีคนมาขอบูชา ผมก็ปล่อยไปนะครับผม ปล่อยไปตามทุนตามกำลังนะที่ผมเช่าเข้ามานะครับผม บางคนก็ว่าแพง บางคนก็ว่าราคาพอประมาณนะครับ แต่ก็ตามสภาพนะครับ ผมก็เช่าเขามาเหมือนกันนะ พวกผมไปเจอตามกลุ่มบ้าง หรือตามคน ตามหมู่บ้าน หรือเพื่อนๆพี่ๆที่มีนะครับผม ที่คิดว่าไม่ได้ใช้นะครับ ก็ทักมาได้นะครับผม ผมก็รับเช่านะครับ รับเช่าประจำนะครับผม ถ้าดูแล้วผ่านนะครับ ผ่านสายตาผมนะครับ หรือผมชอบนะครับ ผมก็รับเช่าไว้นะครับผม ถ้าท่านใดมีนะครับ ทักมานะครับผม ทักมาหาได้นะครับ ทักมาหรือติดตามมาได้นะครับ ผมก็ติดตามกลับไปครับ จะได้ให้เฟซแล้วก็ให้ไลน์นะครับผม เพื่อติดต่อพูดคุยกันนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้นะครับ ไปบูชา หรือใครที่สนใจสอบถามนะครับผม ข้อมูลต่างๆนะครับ ประวัติที่มาคร่าวๆนะครับ ผมก็พอรู้มานิดหน่อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาพูดคุยกันได้ ติดตามกันได้นะครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม